คิดดูสิว่าคนเราอ่ะอยากจะสุขจะทุกข์แบบนี้ไปอีกกี่ครั้ง
สวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้จะมาถามอาจารย์ค่ะเลขที่ผู้หญิงไม่ควรใช้หรือว่าผู้ชายไม่ควรมีใครใช้เลขเนี้ยค่ะอาจารย์ให้เลขไหนเป็นอันดับหนึ่งคะอาจารย์
เลขที่ผู้หญิงไม่ควรใช้นะคะ อันดับหนึ่งเลยคือเลข 25
อ๋อทำไมอะคะอาจารย์
2552 เนี่ยเขาบอกเลยว่า พระจันทร์กับพระพฤหัสเขาไม่ถูกกันนะคะ
อืม
เพราะว่าเขามีเหตุเรื่องกันมาแต่ปางก่อนนะเพราะฉะนั้นเมื่อ
อืมค่ะ
2552 ผู้หญิงมักต้องเป็นคนถูกกระทำ ก่อนที่จะได้ดิบได้ดีมักจะต้องลำบากมาก่อน ต้องช่วยเหลือเพศชายถ้าใครอยากจะเป็นสายเปย์อยากจะเป็นแบบเจ๊คอยเปย์ผู้ชายใช้ไปเลยค่ะ
อ๋อ
ดูแลทั้งชีวิต
อืม
2552 นะคะ
เสียเปรียบนะคะ
เสียเปรียบเป็นเลขที่เสียเปรียบผู้ชาย คือ เหมือนสามีภรรยาค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายนะ โอ้โห จะทำอะไรก็ได้ ผู้หญิงได้แต่ทำอะไรไหม ทำงานงกงกงกเก็บเงินงกงกงกแล้วไม่มีปากไม่มีเสียง
อืม แล้วก็ โอ้ดีนะคะสำหรับผู้ชายเลขนี้
ใช่ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบเขาเรียกอะไร ตุดกายคุณอะกายคุณเป็นหญิง แต่ใจคุณเป็นชายใช้ได้ไหม ก็ถือว่าใช้ได้นะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะแล้วเลขต่อไปล่ะคะอาจารย์
เลขต่อไปก็คือเลข 2772
โอ้เลข
อันนี้ไม่ควรนะคะ นอกจากจะใช้เป็น วิชาชีพ
ค่ะอาจารย์เป็นเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
อันนี้นะคะ 2772 เนี่ย ก็หมายถึงเรื่องของความทุกข์โศกเสียใจความเศร้านะคะ เหมือนเราต้องอมทุกข์ทุกข์ทรมานถูกค่ะ
ผิดหวัง
ต้องมานั่งผิดหวังเรื่องความรัก
ค่ะ
แล้วใครจะอยากจะผิดหวังเรื่องของความรัก
อืมค่ะ
นะคะ นอกจากคนที่ใช้เลขนี้นะ นอกจากจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาเรื่องของความรัก
อืมค่ะแก้ปัญหา
ก็จะมีคน แก้ปัญหาให้ชาวบ้านนะ
อาค่ะค่ะแล้วอันดับ3เลขต่อไปคืออะไรคะอาจารย์
โอ้โห ฮอตมากเลขนี้ 6776 ค่ะ
ว้าวเป็นยังไงคะ
ศุกร์เข้าเสาแทรก เราก็ท่องกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืม
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
อ๋อค่ะ
โอ้โห ทุกข์ระทม มีความสุขแล้วก็เป็นทุกข์ ทุกข์แล้วก็มาสุข
สุขๆทุกๆ
ทุกๆสุขสุข
<laughs>
แล้วคิดดูสิว่าคนเราอ่ะอยากจะสุขจะทุกข์แบบนี้ไปอีกกี่ครั้ง
อืมค่ะ
สุดท้ายแล้วเราจะสุขทุกข์อย่างนี้จนนิพพานกันเลยใช่ไหม
อืมก็เป็นเลขที่ไม่ควรใช้นะคะก็จะ
ใช่ นอกจากจะคิดซิว่าเราเกิดมาใช้กรรม ใช้ไปได้เลยค่ะเลขนี้เกิดมา
เราไม่ยอมรับชะตาได้ไหมคะอาจารย์
ใช้กรรมใช่ถ้าเกิดไม่ยอมรับชะตากรรมก็คือพลิกชะตากรรมเลยค่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
ค่ะ
เลข
เปลี่ยนเลขเลยต่อไปค่ะอันดับ4เลยค่ะอาจารย์ ค่ะ
3773 ใช้เฉพาะวิชาชีพได้แต่ถ้ามาใช้เป็นเบอร์ส่วนตัวเลยนะคะ
อืม
3773 คุณต้องเป็นคนที่คอยทำให้ชาวบ้าน คุณต้องเป็นคนที่คอยทำให้คือเหนื่อยอ่ะต้องคอยทุกข์ทรมานต้องคอยแบกรับต้องคอยแบบแก้ไขปัญหาต่างๆต้องใช้แรงงาน
ทนในเรื่องไม่
ทนในเรื่องที่แบบจะทนไปทำไมวะ
อ๋อค่ะ
ใช่คือทำงานโดน overtime เกินเวลาทำไปทำไม นะคะ
อ๋อค่ะ
โดนกดขี่ข่มเหงใช้งานทำไปทำไม
ค่ะอาจารย์โอ
นอกจากเราจะเป็นคนที่ต้องทำงานในวิชาชีพนั้นคืออย่างทหารตำรวจอย่างเงี้ยใช้อันเนี้ยเลขนี้ดี
้ อืมค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าเอามาใช้จริงๆระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วย มักจะต้องเสียเลือดเสียเนื้อต้องมีความแบบต้องเจ็บอ่ะ
อืม ค่ะอาจารย์แล้วเลขต่อไปค่ะอาจารย์
3443ถ้าเอามาใช้นะคะไม่ว่าจะหญิงจะชาย
ค่ะ
วาจาเผ็ดร้อนรุนแรง
เซ็กซี่เหรอคะ เป็นไงคะอาจารย์
เผ็ดร้อนมากค่ะแสบซีดเลยค่ะลองเช็คดูใครมีคนแบบใช้34อยู่ใกล้ๆตัวนะแสบซีดซีดนี่ที่ว่าคืออะไรไหม
ค่ะ
โดนมันด่า
อ๋อ
เขาก็จะบอกว่าฉันเป็นคนพูดตรง ตรงหรือว่าอะไรนะ 3443ปากเสีย
ปากจัด ปากเสีย
บางทีพูดขวางภาษาบางทีพูดไม่แคร์หน้าใครอย่างเงี้ย 3443
อ๋อ อ๋อค่ะ ปากจัดปากจัดนะคะ
แซบแซบเวอร์
ค่ะ ชุดเลขที่หกค่ะ อันดับหกเลยค่ะอาจารย์
57 57เนี่ย จะมีเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เผอิญมีคนแบบไอ้นี่อุ้ยเลข7ใช้แล้วรวย
ค่ะเป็นไงคะจะรวยไหมคะอาจารย์
รวยกลัวจะรวยแต่เขือ
เป็นยังไงคะ
การที่ใช้เลข7นะคะเขาจะบอกว่าเลข7เป็นคนใช้แล้วรวยใช้แล้วมีตังค์มั่งมีแต่บอกไว้เลยนะคะการที่ใช้เลข7ถ้ามันเข้ากับดวงคุณเช่นคุณเกิดวันพุธกลางคืนอย่างเงี้ยโอ้ยคุณใช้เลขคู่78อย่างเงี้ยคุณใช้เลข7ไปมีตังค์
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าคุณเป็นคนวันอื่นๆบอกเลยว่ากว่าที่คุณจะมีคุณต้องทนทุกข์ทรมานเหนื่อยก่อนที่จะมี
อืมเป็น
และไอ้คู่57นะ
ค่ะ
ปากเสียง
อืม
ผู้ใหญ่กับเด็กมีปากเสียงกัน แล้วคิดดูสิว่ามันจะมีแบบนี้ไปเรื่อยๆพูดอะไรก็ไม่ฟังเราอะถ้าเราเป็นคนใช้นะคะไอ้ตัวเราเองเราก็จะไม่ฟังคนที่มาพูดกับเราเหตุผลปะทะเหตุผล
อ๋อ อืม ค่ะ
5775แล้วคิดดูสิว่าคุณจะคอยไปนั่งทะเลาะกับคนอื่นทุกๆวันคุณไม่เหนื่อยเหรอ
อืมค่ะ
แล้วกว่าที่คุณจะรวยคือคุณต้องไปทะเลาะกับชาวบ้านเหรอ
อ๋อแล้วก็ไม่ควรมีคู่นี้นะคะในชีวิต่
ใช ใช่
สุดท้ายค่ะอาจารย์
13
ค่ะ
เลข13เป็นเลขอันตราย อันตรายมากๆอันนี้ขอเตือนไว้เลยนะคะเลข13เนี่ยเป็นเลขคู่ที่อุบัติเหตุลองไปเช็คดูในข่าวตามอะไรนะ ทะเบียนรถมักจะมีเลข13หรือ31
อืมโหลี้ลับลี้ลับ
ใช่ใช่อันนี้มันเป็นคู่ที่ถ้าเราไม่มีสติเมื่อไหร่ปุ๊บพร้อมมีปัญหาทันที
อืมค่ะอาจารย์
หรือ ถ้าใครมีเลขนี้ในเบอร์มือถือเนี่ย หรือว่าวนอยู่ในรอบตัวนะ เดี๋ยวอันนู่นเสียอันนี้พัง
อืมค่ะ
หรือมีปัญหาต้องเข้ามาให้เราแก้
อุบัติเหตุบ่อยๆ
กว่าที่จะทำอะไรสำเร็จเนี่ย ใช้เวลานานมาก
อืมค่ะและสำหรับคู่เลขที่อาจารย์ไนท์นะคะได้เตือนไว้นะคะคู่เลขอันดับ1ถึง7นะคะจะมีคู่เลข2552 2772 6776 3773 3443 5775และสุดท้าย1331ใครนะคะที่มีคู่เลขเหล่านี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะคะก็แนะนำให้ยังไงคะอาจารย์
หนึ่งเลยค่ะ แก้ไขที่ปลายเหตุเลยคือ เปลี่ยนแม่งเลย
ค่ะ
หรือถ้าบางคนเนี่ยผูกพันมากใช้มา 20 ปี ทนทรมานยังไม่แสนสาหัสมากพอนะคะทำบุญค่ะ
ค่ะ
เน้นเรื่องของการทำบุญ ทำบุญสวดมนต์แล้วส่งผลบุญนี้ให้กับเบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วก็ส่งผลให้กับตัวเราหนึ่งเลยทำไมเขาถึงต้องนั่งสมาธิ
ค่ะอาจารย์
เราจะได้มีสติในการคิดแก้ไขปัญหา เพราะว่าเลขเหล่านี้มันคือปัญหาที่มากระทบเรา
ค่ะ
ในเมื่อเรามีสติปัญญา เรามีหนทางและรู้ทางแล้ว เราก็จะมักจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ง่าย
ค่ะอาจารย์และอาจารย์แนะนำว่าอาจารย์ให้เปลี่ยนเบอร์ด้วยไหมคะอาจารย์
แนะนำเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่า ในเบอร์เลยนะ มีเลขพวกนี้มากกว่า2ชุด แล้วเช็คตัวเราเองดูว่าเราเป็นอย่างที่พูดไหม ถ้าเราเป็นอย่างที่พูดก็แนะนำว่าเปลี่ยนเบอร์เถอะ
ค่ะ
เพื่อให้ชีวิตเราราบรื่นเราเลือกได้
ค่ะอาจารย์อันนี้ก็อยากให้อาจารย์ฝากถึงคนที่อยากจะเปลี่ยนเบอร์ค่ะอาจารย์
ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเบอร์นะคะ 1เลย สามารถให้กับอาจารย์ไนท์นะคะส่งมาทางเพจได้เลยค่ะ
ค่ะ
สามารถช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์ มีค่าเปลี่ยนเบอร์ด้วยนะ ส่วนถ้าใครนะคะ รู้จัก
ค่ะ
แล้วก็ไว้ใจให้คนอื่นเนี่ยท่านอื่นเปลี่ยนเบอร์นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะอาจารย์ค่ะโอ้วันนี้ก็ได้ความรู้มากๆเลยขอบคุณอาจารย์ไนท์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ